ครับผมมาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันประจำวัน พุธที่สามนะครับสามกุมภาพันธ์ เมื่อคืนเยอรมันเด่นเด้งบนล่างนะครับ แต่เจาะไม่มานะครับ ตัวฟันก็มา คือมาเด่นมาเด่นมาคู่เด่นมาสองตัวแล้วเด้งบนล่างนะครับ ก็ลองต่อคืนนี้นะครับ คืนนี้เยอรมัน เด่นห้าเก้าครับ เยอรมันมันบวกไม่เยอะมาก บวกไม่เยอะแน่ผมว่าน่าจะคงอยู่จัง น่าจะคงอยู่แดนบวกอยู่นะครับ ถ้าบวกอยู่ก็จะเป็น เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เก้า โดยประมาณนี้นะครับ ก็เจาะครับ ฟันห้านะครับ ขาลูดขาวิ่งจัดห้า เจาะครับ หนึ่งห้า สี่ห้า เจ็ดห้า แล้วก็ เก้าห้า แล้วก็เจ็ดเก้าครับ เบิ้ลครับ ห้าห้า เก้าเก้า หลักร้อยใส่เก้านะครับ หลักร้อยใส่เก้า อ่า เมื่อคืนมันเริ่มเดินแล้วก็ลองพิจารณาดูกันนะครับสำหรับขาเล่นสามรัดนะครับ แต่ผมดูแล้วคนไม่ค่อยเล่นรักคนส่วนมากจะ รอแทงดาวโจนส์กันหมด <laughs> งั้นไม่เป็นไรครับ เข้ามาชมคลิปผมได้ ค่อยลองดูว่าถ้ามันเดินค่อยจิ้มนะครับ ค่อยมันเดิน ถ้ามันเดินค่อยจิ้ม อย่าง อย่างกรณี เมื่อคืนมา เมื่อคืนเด่นมาเกือบ ตัวฟันมาทุกหุ้น ไม่ตัวฟันมาสองหุ้น มีอังกฤษมาตัวรอง อังกฤษมาตัวรอง ก็เยอรมันออกผล ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ คงไม่ลุ้นเยอรมันด้วยครับ <laughs> คงจะหลับก่อนครับ คงวันดาวโจนส์เสร็จสี่ทุ่มนิดๆ กว่าๆคงหลับก่อนนะครับ งั้นก็ขอให้รวยเยอรมันนะครับ แล้วก็ท้ายสุดสุดท้ายครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับผม ถ้าอยากเคสแคร์กดติดตามนะครับ แล้วเรามาลุ้นเยอรมันกันครับ และถ้าในกรณีในคลิปมีโฆษณารบกวนสนับสนุนผมด้วยการดูโฆษณาครับ อย่ากดข้ามนะครับ ไม่ว่าโฆษณาต้นคลิป ท้ายคลิปบางคลิปก็มีโฆษณานะครับ บางครั้ง โฆษณาไม่ได้มาง่ายๆนะครับ โฆษณา มาจาก YouTube ก็ใส่ให้นะครับ ถ้าใส่ให้ก็รบกวนดูด้วยนะครับ เพราะบางคลิปเขาก็ไม่ใส่ให้นะครับ <laughs> โอเคครับ ขอให้รวยเยอรมันครับ เดี๋ยวมาพบกับอังกฤษคืนนี้ครับ